Samuel Shropshire เกิดและเติบโตในเมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในครอบครัวคริสเตียนที่เคร่งศาสนา เขาใช้ชีวิตช่วงแรกของเขาอุทิศให้กับการรับใช้พระเจ้า ศึกษาด้านเทววิทยา และวรรณกรรมอังกฤษในมหาวิทยาลัยในอเมริกาและอังกฤษ ก่อนจะได้รับตำแหน่งเป็นศิษยาภิบาลในนิกายโปรเตสแตนต์ ในฐานะศิษยาภิบาล เขาทำหน้าที่เทศนา สอนพระคัมภีร์ และเผยแผ่คริสตศาสนาในหลายพื้นที่ของสหรัฐ และมีบทบาทด้านสิทธิมนุษยชนและการบริการสังคมด้วย เขาเป็นนักพูดที่จริงใจ เต็มไปด้วยความเมตตา และเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าความศรัทธาและสันติภาพสามารถเปลี่ยนโลกได้ ในปี 2011 Samuel Shropshire เดินทางไปยังเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบีย เพื่อร่วมโครงการปรับปรุงการแปลอัลกุรอานเป็นภาษาอังกฤษให้ทันสมัยและเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น ในตอนแรกเขามีทัศนคติลบต่ออิสลามจากอิทธิพลของสื่อตะวันตก แต่เมื่อได้ใช้ชีวิตร่วมกับชาวมุสลิมที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติ ความคิดของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป การศึกษาอัลกุรอานอย่างลึกซึ้งทำให้ซามูเอลสัมผัสถึงการมี
Hi,
อยู่ของพระเจ้าและเข้าใจว่าอิสลามให้เกียรติพระเยซูและพระ
my name is Samuel Shropshire. I'm an American citizen living in Saudi Arabia.
แม่มารี พ ร้อมทั้งเน้นคุณธรรมเช่น ความเมตตาและความยุติธรรมหลังจาก
I came here in November 2011,
ไตร่ตรองด้วยตนเองอย่าง
not knowing anything about Islam or the Prophet Muhammad, peace be upon him.
จริงจัง เขา จึงตัดสินใจเข้ารับอิสลาม ในปีเดียวกันที่เมืองเจดดา โดยกล่าวคำ
Most of what I had heard was extremely negative.
ปฏิญาณศรัทธาต่อหน้าพยานชาวมุสลิม หลังการเปลี่ยนศาสนา
In America, our news channels boosted their on-air ratings by regularly sensationalizing
เขา เปลี่ยนชื่อในหมู่มุสลิมเป็นซามีชรอปเชอร์แต่ยังใช้ชื่อเต็มตามกฎหมายว่า Samuel Shropshire หลังเข้ารับอิสลาม
breaking news of terrorism.
ซามูเอลมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนาและวัฒนธรรม
Every 30 minutes,
เขาก่อ ตั้งองค์กรไม่แสวงหากำไรชื่อ
one witnessed horrific scenes of
Muslim Voice for Peace and Reconciliation MVPR เพื่อส่ง
bombings and bloodshed and murder, often one Muslim group fighting against another Muslim group.
เสริมภาพลักษณ์ ที่ถูกต้องของ อิสลามผลักดันสันติภาพ ความยุติธรรมและการให้อภัย
As killings and beheadings took place,
รวมถึงเปิดพื้นที่สนทนาระหว่าง
there would always be shouts of
ศาสนาอย่าง สร้างสรรค์ เขาได้กล่าวปาฐกถาในหลายประเทศและร่วม
Allahu Akbar, Allahu Akbar, God is great.
กิจกรรมระดับนานาชาติ เพื่อสร้างความ
I was invited here to Saudi Arabia by
เข้าใจที่ลึกซึ้ง เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม Samuel Shropshire กล่าว
Safi Kaskas to work on what was known as the Q Project.
ว่าผมไม่ได้กลายเป็น มุสลิมเพราะหยุดรักพระ
Dr.
เยซู แต่เพราะผมค้น
Kaskas wanted to produce a new easy-to-read American translation
พบว่าอิสลามให้เกียรติพระเยซูมากแค่ไหนซามูเอลเล่าว่าเขาเป็นพลเมืองชาว
for the next generation of young Americans.
อเมริกันที่ย้ายมาอาศัยอยู่ในซาอุดีอาระเบีย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี
Since I could not read or speak Arabic, I wasn't doing any translation work.
2011 ขณะนั้นเขาแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม
He was simply inviting me to check the English to make certain that this new interpretation of the Quran
หรือศาสดามูฮัมหมัดขอความสันติ จงมีแด่ท่าน สิ่งที่เขาเคยได้ยินมาก่อนส่วนใหญ่ เป็นข้อมูลในแง่ลบมากๆในอเมริกาช่องข่าวของเรามักจะเพิ่มเรตติ้งด้วยการ
was easily understood.
รายงาน ข่าวก่อการร้ายอย่างหวือหวาทุกๆ
The work, of course, required that I read the Quran over and over again.
30 นาที จะเห็นภาพน่ากลัวของการ ระเบิดเลือดตกยางออก
Well, as you can imagine, having no knowledge of Islam,
การฆาตกรรมมักจะเป็นกลุ่มมุสลิม ต่อสู้กันเองขณะเกิดเหตุฆ่าและตัดหัว
I had hundreds and hundreds of questions.
ก็ได้ยินเสียงตะโกนว่าอัลลอฮู
I was shocked as I read to find that Jesus,
อักบัรพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ซามูเอลเล่าว่าเขาได้รับเชิญ มายังประเทศซาอุดีอาระเบีย
was often mentioned in the Quran.
โดยดรซาฟีคัสคัสเพื่อเข้าร่วม
Jesus was presented as one of the greatest prophets.
งานใน สิ่งที่เรียกว่าโครงการกุรอาน ซึ่งมีเป้าหมาย เพื่อจัดทำคำแปลภาษาอังกฤษ
And even the story of the virgin birth
ที่เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ในอเมริกา
was mentioned in it.
ด้วยเขาไม่สามารถอ่านหรือพูดภาษาอาหรับได้
Many of the miracles that Jesus had done
เขาจึงไม่ได้มี หน้าที่ในการแปลโดยตรง
I found them in the Quran.
แต่รับผิด ชอบในส่วนของการ
There were even a couple of Jesus' miracles mentioned in the Quran that were not mentioned in the Bible.
ตรวจสอบภาษาอังกฤษ ให้แน่ใจว่าเนื้อหา สื่อสารได้อย่าง ชัดเจนและเข้าใจได้ง่าย
งานของเขาต้องอ่านอัลกุรอานซ้ำแล้วซ้ำ เล่าและด้วยความที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาอิสลามมา
Videos where Muslims in a bedroom that had been set up in Dr.
ก่อนจึงมี คำถามเกิดขึ้นในใจนับร้อยนับ พัน
Safi's office.
เขารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เมื่อ พบว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านถูกกล่าวถึงบ่อย
At night, I would stand on the balcony of that building,
ครั้งในอัลกุรอาน
and I would look across a very busy boulevard to the mosque.
และได้รับการยกย่องว่าเป็น หนึ่งในศาสดาที่ยิ่งใหญ่ ไม่เพียง เท่านั้นเรื่องราวการกำเนิดจากหญิงพรหมจารี
I would hear the calls to prayer.
ก็มีปรากฏ
I would see men and women
อยู่เช่นกัน หลายปาฏิหาริย์ของพระเยซูที่เขาคุ้นเคยจากพระคัมภีร์คริสเตียนก็พบในอัลกุรอาน และยังมีบางปาฏิหาริย์ที่ไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ของคริสเตียนด้วยซ้ำ ในช่วงเย็นเขามักจะอยู่คนเดียวในห้องนอน ซึ่งตั้งอยู่ภายในสำนักงานของดรซาฟี และในยามค่ำคืน เขามักจะยืนอยู่ที่ระเบียง มองข้ามถนนที่เต็มไปด้วยความพลุกพล่าน ไปยังมัสยิดฝั่งตรงข้าม เสียงอาซานที่เรียกผู้คนสู่การละหมาด ดังก้องไปทั่วบริเวณ เขาเห็นชายหญิงเดินเข้าออกจากมัสยิด และเด็กๆเล่นฟุตบอลกันในลานจอดรถหน้ามัสยิดสำหรับเขาแล้ว นอกจากหออาซาน มัสยิดแห่งนั้นก็ดูคล้ายคลึงกับโบสถ์คริสต์ทั่วไปที่เคยเห็นในอเมริกา ซามูเอลเล่าว่าหัวใจของเขาโหยหาอยากเข้าไปในมัสยิดแห่งนั้น ราวกับว่าพระเจ้ากำลังดึงเขาเข้าไป 2-3 เดือนต่อมา เขาจึงรวบรวมความกล้า เดินไปที่มัสยิดตักวา และเคาะประตู ซึ่งโดยปกติแล้วไม่มีใครทำเพราะมัสยิดมักเปิดให้เข้าได้เลยโดยไม่ต้องเคาะ เขาไม่แน่ใจว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างไร จึงยืนเคาะอยู่พักหนึ่ง จนมีชายคนหนึ่งมาเปิดประตู ชายคนนั้นชื่อชาฟีซูเวีย ผู้ทำหน้าที่เรียกสู่การละหมาด เมื่อเห็นเขา ชาฟีได้สวมกอดเขาอย่างอบอุ่น และพูดว่าแน่นอนครับ เข้ามาได้เลย ซามูเอลเล่าว่าเขานั่งอยู่ด้านหลังของมัสยิดในช่วงเวลาละหมาดติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเพียงผู้ชายยืน ก้ม และกราบลงกับพื้น โดยมีอิหมัมเป็นผู้นำในการละหมาด แม้จะไม่เข้าใจบทสวดหรือความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขากลับรู้สึกได้ถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าในสถานที่แห่งนั้น และสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจไม่แพ้กัน คือความมิตรีของผู้คนในมัสยิดตักวา หลังจาก 3 วัน ซามูเอลได้ขอให้ชาฟี ช่วยสอนซูเราะห์แรกของอัลกุรอาน ซึ่งก็คืออัลฟาติฮะห์เนื่องจากเป็นบทสำคัญที่ใช้ในการละหมาดทั้ง 5 ครั้งของชาวมุสลิม เขาเริ่มฝึกท่องตามเสียงที่จดจำได้ แม้ในขณะนั้นจะยังไม่เข้าใจความหมายต่อมา เขานำคำเหล่านั้นไปเปรียบเทียบกับคำแปลภาษาอังกฤษ และพบว่าไม่มีข้อความใดในอัลฟาติฮะห์ที่ขัดแย้งกับคำสอนของศาสนาคริสต์เลย ซามูเอลกล่าวว่าในบทอัลฟาติฮะห์นั้นมีถ้อยคำที่ให้กำลังใจ และแสดงถึงพระเมตตาและการให้อภัยของพระเจ้า ที่แตะต้องหัวใจเขาอย่างลึกซึ้ง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่เพียงแค่ถ้อยคำในอัลกุรอานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความรักและไมตรีจิตของผู้คนในมัสยิดตักวา ที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น และได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง ต่อมาซามูเอลเล่าว่า ดรซาลีมาวี ได้พาเขาไปยังมูลนิธิเพื่อการศึกษาอิสลาม ซึ่งตั้งอยู่ในย่านอัลฮัมรา เมืองจิดดะ ที่นั่นเองเขาได้กล่าวชาฮาดะหรือคำปฏิญาณตนเข้าสู่ศาสนาอิสลาม เขายังกล่าวถึงหลักการสำคัญของศาสนาอิสลามว่า เป็นศาสนาที่ให้คุณค่าแก่ความเท่าเทียมของมนุษย์ ทุกคนมีสถานะเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร แม้แต่นักวิชาการทางศาสนาเอง ก็มีหน้าที่เพียงให้ความรู้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละคนกับพระเจ้า เป็นเรื่องส่วนตัว และเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา
ซามูเอลกล่าวว่าศรัทธาของอิสลามเรียบง่ายและชัดเจนมาก สามารถสรุปได้เพียง 6 ข้อหลักได้แก่ศรัทธามีพระเจ้าองค์เดียว ไม่มีสิ่งใดเปรียบได้กับพระองค์ พระองค์ไม่ให้กำเนิด และไม่ถูกให้กำเนิด ไม่มีคู่ครองหรือบุตร พระองค์ทรงสรรพกำลัง ทรงรอบรู้ และทรงเมตตายิ่งใหญ่ศรัทธาในมาลาอิกะห์เทวทูต ผู้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่มีเจตจำนงเสรี ปฏิบัติตามคำสั่งพระองค์อย่างเคร่งครัดศรัทธาในคัมภีร์จากพระเจ้า เช่น ตอรา อินยีล พระกิตติคุณ และสบู สดุดี แม้หลายคัมภีร์จะถูกบิดเบือนตามกาลเวลา แต่อัลกุรอานยังคงสมบูรณ์ไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้น ศรัทธาในศาสดาทั้งหมด รวมถึงอิบราฮิม อิสฮัก โมซา อีซา หรือเยซู และมุฮัมมัด พวกเขาทุกคนเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุด ศรัทธาในวันสุดท้าย วันพิพากษา ซึ่งรวมถึงการฟื้นคืนชีพ การบันทึกความดี และชั่ว การพิพากษา สวรรค์และนรก จุดหมายปลายทางของมนุษย์ คือการช่วยตนเองให้รอดพ้นในวันนั้น ศรัทธาในลิขิต สิ่งใดที่พระเจ้าทรงประสงค์ย่อมเกิดขึ้น สิ่งใดที่พระองค์ไม่ประสงค์จะไม่เกิดขึ้น ชีวิตนี้คือบททดสอบ และมนุษย์ต้องพยายามผ่านมันให้ได้ ซามูเอลเล่าว่าหลักศรัทธาเหล่านี้เขาพบว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติมนุษย์โดยสิ้นเชิง จากนั้นเขาก็ถามตัวเองว่า แล้วผมจะเป็นมุสลิมได้อย่างไร การค้นหาของเขาทำให้พบว่าการเป็นมุสลิมนั้นต้องปฏิบัติตามหลัก 5 ประการของอิสลาม หรือที่เรียกว่าเสาหลักแห่งศรัทธาคือ การปฏิญาณตน ชะฮาดะห์ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดพร้อมด้วยศาสดาทั้งหลายเป็นศาสนทูตของพระองค์ การละหมาดวันละ 5 เวลา กระจายตลอดทั้งวันและคืน การจ่ายซะกาต 2.5% ของทรัพย์ที่ถือครองเกินเกณฑ์ใน 1 ปี การถือศีลอดเดือนรอมฎอน งดอาหาร น้ำ เพศสัมพันธ์ ตั้งแต่รุ่งอรุณถึงตะวันตก รวมถึงการละเว้นการทะเลาะวิวาทและสิ่งต้องห้ามทั้งหลาย การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะหากมีความสามารถ เดือนรอมฎอนนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจทางจิตวิญญาณอันล้ำลึกสำหรับมุสลิมทุกคน
ซามูเอลเล่าว่าหลังจากที่เขากล่าวชะฮาดะห์เขารู้สึกถึงสันติสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ความรัก ความเมตตา และความเป็นพี่น้องของชาวมุสลิมที่เขาได้พบในมัสยิดตักวาและที่อื่นๆทำให้เขาเข้าใจว่าศาสนาอิสลามไม่ใช่สิ่งที่สื่อในอเมริกาเคยนำเสนอเลยแม้แต่น้อย อิสลามไม่ใช่ศาสนาแห่งความรุนแรงอย่างที่เขาเคยเข้าใจผิดในตอนแรก แต่อิสลามคือศาสนาแห่งสันติสุข ความเมตตา และการเคารพผู้อื่น ศาสนาแห่งการใช้เหตุผลและการแสวงหาความจริง มีผู้คนมากมายในตะวันตกยังเข้าใจอิสลามแบบผิดๆ พวกเขาคิดว่าอิสลามเกี่ยวข้องกับความรุนแรง การบังคับ หรือการลิดรอนสิทธิสตรี แต่ในความเป็นจริง อิสลามให้เกียรติและศักดิ์ศรีแก่มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง คนจนหรือคนรวย ทุกคนมีคุณค่าเท่ากันต่อหน้าพระเจ้า เขาได้เรียนรู้ว่าในอิสลามทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไม่มีนักบวชที่อยู่เหนือกว่าผู้ศรัทธา ไม่มีการไถ่บาปโดยมนุษย์ เพราะทุกคนมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้โดยตรง ไม่มีตัวกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ ซามูเอลเล่าว่าตั้งแต่วันที่เขาเข้ารับอิสลาม ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขารู้สึกถึงจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากขึ้น และเขาอยากใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อแบ่งปันความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับศาสนาอิสลามกับผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะกับเพื่อนๆในอเมริกา ซึ่งอาจยังมีความเข้าใจผิดเหมือนที่เขาเคยเป็น เขาเริ่มเดินทางไปพูดในเวทีต่างๆ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ เพื่ออธิบายว่าอิสลามคืออะไร และมันเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไร เขามองว่าศาสนาไม่ควรถูกตัดสินจากพฤติกรรมของคนบางกลุ่ม หากต้องการเข้าใจศาสนาอิสลามจริง ๆ ต้องอ่านจากแหล่งที่ถูกต้อง ต้องดูอัลกุรอานและชีวิตของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นแบบอย่างของเมตตาธรรม เขาเคยเป็นคนที่มีอคติต่ออิสลามอย่างรุนแรง แต่พระเจ้าได้เปิดหัวใจให้เห็นความงดงามของศรัทธาที่แท้จริง และทุกวันนี้เขาภูมิใจที่ได้เป็นมุสลิม เขาภูมิใจที่ได้เรียกคนที่เคยเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาให้เป็นพี่น้องร่วมศรัทธา ศาสนาอิสลามไม่ใช่สิ่งที่คนเพียงแค่เรียนรู้ด้วยสมอง แต่มันคือสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ นี่คือเรื่องราวของซามูเอล ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนศาสนา แต่คือการค้นพบความหมายแท้จริงของชีวิตและหัวใจ จากความไม่รู้สู่ความเข้าใจ จากความหวาดกลัวสู่ความสงบในศรัทธา เขาคือพยานแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์ผู้ทรงเปิดประตูแห่งฮิดายะห์ให้แก่ทุกหัวใจที่แสวงหาความจริง เมื่อหัวใจยังคงซื่อสัตย์ต่อการแสวงหา ทางนำก็จะมาถึง โดยไม่เลือกเชื้อชาติ ภาษาหรือศาสนา เพราะฮิดายะห์นั้นเป็นของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงประสงค์ให้ถึงผู้ที่พระองค์ทรงเลือกอย่างแท้จริง